อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อวยพรเจริญเจริญพรนะลูก ขอเอา แป๊บนึงนะ ระหว่างนี้ก็แล้วกันก็ขออวยพรนะครับขอให้พี่ต้าอู๋เนี่ยเติบโตขึ้นทุกๆปี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันดีแล้วก็ มาอยู่กับช่องวันดี แล้วก็แฟนคลับหน้าตาดี มารวมตัวกันแถวแม่น้ำเจ้าพระดี แล้วก็มีแสงสวยดีนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ เค้กนี้สิ่งต่างๆนะผมขอให้แบบทุกๆอย่างราบรื่นราบรื่นแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆเป็นคนเก่งอยู่แล้วก็ขอให้เก่งยิ่งขึ้นไป นะแล้วก็ รักนะจุ๊บจุ๊บ ใช่ โอ้ ใช้ยาสีฟันอะไรหอมมากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณ B7 ด้วยนะครับสำหรับเค้กน่ารักอันนี้นะครับ เฮ้ยพี่คนเยอะ อุ้ย
งั้นไปตรงที่คนน้อยๆแป๊บนึง
แล้วเมื่อไหร่จะไปกินข้าว เนี่ย โอ้ คุณพระ คุณพระ
คุณทหาร